มีบัตรให้พร้อมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ ครับก็ขอสวัสดียามเช้านะพี่ FC ชาวมือใหม่ส่องทุกท่านนะครับ ก็ เช้านี้มาส่องพระกันดีกว่านะครับในเช้าวันหยุดนะครับเช้าสิ้นเดือนท่านใดชอบองค์ไหนก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0811237716 นะครับ FC วันนี้ขออนุญาตมาเปิดราคาเดียวก็แล้วกันนะครับ นอกจาก องค์ที่ติดรางวัลนะนอกนั้นผมเปิดองค์ละ 2,000 บาท สามารถต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ FC ก็ มาเริ่มมาที่องค์แรกเลยดีกว่านะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ใบพุทราวัดห้วยเขนนะไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่า เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเงินใบพุทรานะครับมี นะครับบัตรประกวดนะครับโอ้โหได้ที่1ของโรบินสันลพบุรีนะครับ FC ท่านไหนชื่นชอบนะครับก็แถมบัตรไปให้นะครับองค์นี้เปิดไว้ 3,500 บาทนะครับ FC เปิดไว้ 3,500 บาท สามารถต่อรองราคาได้ นิดหน่อยนะครับจริงๆองค์นี้ก็เปิดให้ถูกมากเลยนะครับ เนี่ยเนื้อแตกประเก็ตก็ดีจริงๆนะ FC ความเก่าไม่เก่านะครับ คมทุกจุดคมทุกอนูนะครับ สภาพหน้าเขาสึกนะสภาพใช้มา แข้ง หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะเหรียญหล่อไม่ใช่เหรียญปั๊มนะ เหรียญหล่อโบราณเลยนะครับ ให้ส่องอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวยนะครับเหรียญนี้ค่อนข้างสวยเหรียญแทบไม่ช้ำเลยนะ FC เหรียญแทบไม่ช้ำเลยสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเอาขอ 3,500 บาทนะครับเปิดประเดิมให้หน่อยนะครับ ต่อมาองค์ที่2เป็นเขาเรียกว่าลาหูกะลาแกะเก่าไม่ทราบที่ FC นะครับเก่าไม่ทราบที่นะครับ ด้านหลังมีจานชึบโอ้โหถ้าเป็นกะลาแกะใหม่นะครับเนื้อเขาจะขาวๆนวลๆฟูๆนะตรงที่รอยจานมาแต่อันเนี้ยเก่านะครับแล้วที่สำคัญผมดูเป็นสินนี่น่าจะเป็นจานมือนะผมดูเป็นจานมือแบบแกะมือนะครับไม่ใช่แกะเครื่อง นะครับ ถามว่าผมแยกยังไงก็ จะมีบางจุดบางมุมนะที่ผมว่าดูแล้วน่าจะใช้เป็นมือความประณีตนะความประณีตในงาน ดูองค์ไหนมุมไหนไม่ชัดเจนนะครับสามารถสอบถามได้ทุกองค์เลยนะครับ FC นะครับสอบถามได้ทุกองค์ เดี๋ยวส่องรอยจานให้ดูนะครับว่าเป็นที่ไหนผมก็ไม่รู้นะ FC ผมไม่รู้จริง ได้รอยจานเดิมๆนะครับ ก็ไม่รู้จะตีเจ้าดังนครปฐมได้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทวดเป็น เนื้อทองแดง น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับเหลือองค์สุดท้ายนะครับ เหลือองค์สุดท้ายแล้วอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาพิมพ์อะไรนะ น่าจะเป็นรูปหล่อเป็นรูปพิมพ์ A หรืออะไรหรือเปล่านะ ท่านใดชอบนะครับหลวงพ่อทวดนะวันนี้เปิดองค์ละ 2,000 นะครับสามารถต่อรองราคาได้นะ เปิดให้ต่อรองได้ เยอะนะครับวันนี้ วันหยุดนะให้โปรโมชั่นวันหยุด ต่อมาองค์นี้ที่เปิดไปเมื่อคลิปก่อนนะไม่รู้เปิดไปเท่าไหร่ 3-4 พันมั้ง วันนี้เอา 2,000 พอนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายโอ้น่ารักมาก โหดูนะครับเนื้อหาอย่างที่บอกว่าเสน่ห์ของรูปหล่อโบราณก็คือจะ บางองค์ก็จะมีตำหนิเป็น องค์ไปนะครับนี่โอ้โห เนื้อหาอย่างนี้นะ FC หายากนะครับหายาก เดี๋ยวส่องให้ดูก่อนเดี๋ยว FC ถามว่าเอ๊ะทำไมหายาก FC ดูความคมในพิมพ์นะ เนื้อหาอย่างนี้นี่โอ้โห กระแสเนื้อโลหะดีมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูก้นด้วย จริงอยากจะเปิดแพงๆนั่นแหละแต่วันนี้เอา 2,000 พอนะครับเอาไม่แพง หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะองค์นี้เป็นอีกหนึ่งองค์ที่เก็บไว้นานนะฮะยังไม่ได้เอาออกมา สภาพก็สภาพเก็บแล้วกันนะครับ FC อยู่เก็บ เนื้อเขาจะออกเป็นเนื้อแบบว่า ออกโลหะ น้ำตาลนะ เหมือนผิวยังไม่เปิดหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับองค์นี้ ถ้าชื่นชอบนะครับถูกใจองค์ไหนสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ อยากรับชมมุมไหนเพิ่มเติมนะโทรมาได้เลยนะครับโทรมาได้เลยเบอร์นี้ก็รับตลอดนะครับ หมายถึงว่าถ้าไม่หลับไม่ติดเรียนนะครับก็รับตลอด ต่อมาองค์นี้เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ FC ทักมาต่อรองราคาเยอะแต่ว่าราคายังไม่โดนใจนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้องเรียกว่าพิมพ์5ชายหรือเปล่าน่าจะพิมพ์5ชาย FC ทักมาถามเยอะมากนะครับองค์นี้ นี่เขาเรียกว่าอะไรตรงศอกไอ้ตรง เท้าเป็นอะไรพระจันทร์เป็นอะไรเป็นรูปพระจันทร์นะผมก็ไม่แน่ใจนะแล้วแต่เขาจะเรียกจะเล่นกัน องค์นี้ก็ หล่อล้ำบึกนะครับ FC นี่ขอบสันอะไรชัดเจน นะ สวยชัดเจนนะครับองค์นี้ องค์นี้ก้นไม่เดือดนะก้นไม่เดือด ก็สำหรับท่านใดที่ปิดพับไปเมื่อวานเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะว่าวันนี้จะส่งได้หรือเปล่าเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ไปรษณีย์ใกล้ผมเขาปิดนะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับ จอบ เล็กหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์แข้งตรงนะครับพิมพ์แข้งตรง ท่านใดชอบนะโอ้โหดูท่านยิ้มสินะครับ เนื้อหาดีนะฮะเนื้อหาดี เนื้อหาดีเลยองค์นี้นะครับ พวกคราบขี้ยุงคราบอะไรนี้ก็ เดิมๆนะครับเนื้อโลหะกระแสอย่างนี้นี่โอ้โห โคตรดีนะ FC โคตรดีเลยเนื้อเขียวอมเหลืองอะถ้าพลิกดูด้านหลังนะครับ ก็ถ้าส่องไวไปก็ต้องขออภัยนะ FC ก็อย่างที่บอกว่าสามารถทักมาขอดูหลัง ดูหน้าได้ตามตลอดตามที่ FC ต้องการเลย วันนี้เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับเต่าเรือหลวงพ่อเงิน เต่าเรือนหลวงพ่อเงินนะพญาเต่าเรือนเต่าเรือนเรียกทรัพย์เต่าเรือนเรียก นั่นแหละเรียกทรัพย์นะครับ FC ส่วนใหญ่เต่านี้ที่ FC เช่าไปก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้านะอย่างที่บอกนะครับ เชื่อในเรื่องของเครื่องรางนะเป็นเต่าเงิน เขาเรียกว่าเต่าเรียกเงินเต่าเรียกทองเต่าเรือน มี2ตัวนะครับ FC จริงๆอ่ะองค์เนี้ยผมเปิดไว้แพงนะครับเปิดไว้แพง ท่านใดเอาก็ถ้าทันในราคา 2,000 ก็โชคดีไป FC ดูเนื้อหาเขานะก็สวยก็คนละสไตล์นะครับอย่างที่บอกว่า2องค์นี้ก็มีในหนังสือมีในตำราแน่นอน ให้ดูก่อน นะครับ แท้ดูง่ายนะครับ FC แท้ดูง่ายเลย 2,000 บาทก็ไม่แพงนะครับเนื้อเขียวอมเหลืองอย่างนี้ หาที่อื่น FC อาจจะได้สวยกว่านี้แต่ว่าราคาก็จะแรงกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะว่าอันนี้ ผมได้มาก็หลักพันแล้วนะครับเกิน 2,000 ด้วยนะครับวันนี้น่าจะปล่อยแบบขาดทุน องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมบีมือรองนะครับ พิมพ์นิยมบีมือรองโอ้โห ก็เก่าดีนะครับ FC นี่รอยตะไบแทง ไม่รู้ว่าแทงกี่ช็อตนะองค์นี้นะครับ ก็ถ้าเจอสไตล์นี้ผมก็ชอบเก็บนะเป็นคนชอบเก็บ เนื้อกระแสโลหะด้านๆนะองค์นี้ ก็สวยน่ารักอีกหนึ่งองค์ นี่ช้างคู่น่าจะแกะจากพิมพ์นี้ไปนะผมว่าในความคิดผมนะ ตอนแรกก็จะมองเป็น A แต่ว่ามือรองชัดเจนนะครับเป็นมือรองไป นะครับ ถ้าท่านใดมีเนื้อหาองค์ไหนถูกใจชื่นชอบนะครับก็ อย่าลืมนะครับทักมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ ต่อมาวันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายวัดบางคลานนะครับ น่ารักอีกหนึ่งองค์นะครับหล่อตึงหลังตรงนะครับ องค์นี้ก็เดือดทั้งองค์เลยนะครับเดือดทั้งองค์เลย ก็ตามสไตล์รูปหล่อโบราณนะครับ ส่องช้าส่องเร็วยังไงก็ขออภัยนะครับ ต่อมาองค์สุดท้ายเต่าเหมือนกันโอ้โหคลิปนี้มีเต่า3ตัวเลยนะครับเต่านี้เคยได้มานะเนื้อหาประมาณนี้แต่ว่าคนละพิมพ์กันนะครับ 2,000 บาทพอ 2,000 บาท เนื้อหานี่ ไม่ใช่ของเล่นแน่นอนนะครับแบบนี้ ลึกลับนะครับเตายักษ์เมื่อก่อนนี่ผมขายนี่ 5-6 พันนี่ต้องมีนะครับเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้ก็ เอาลดราคาให้แล้วกันนะ ลดราคาให้สำหรับ FC ช้างมือใหม่หัดส่อง นะครับ ก็คลิปนี้นะครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับท่านใดที่ ดูแล้วนะครับชื่นชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ท่านใดอย่าลืมนะครับที่ชื่นชอบนะองค์นี้ก็มีบัตรให้พร้อมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ